ออกมาเดินนอก นอกห้าง อันนี้เป็นชานชาลา
This is the the, the main like
ที่
the
รถไป
so they don't sell whiskey.
ต่างจังหวัด
To prevent from the
โดยเฉพาะสายใต้ ทาง เส้นถนนเพชรเกษม ไปตอนออกก็ได้ จุดประสงค์ที่มาเดินนี่ เพราะว่าจะไป อัปเดต สมุดบัญชี ของธนาคารออมสิน ต้องเดินไปอีกหน่อย เมื่อกี้ลูกค้าโอนเงินมาให้ ก็ต้องมาอัปเดต เรียกว่าเป็นศูนย์ เบ็ดเสร็จ ศูนย์ก็ต้องมี ศูนย์อาหาร ศูนย์ โดย ขึ้นรถโดยสาร ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ธนาคาร เออวันสต็อป มา เบ็ดเสร็จได้ทุกอย่าง